อะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ เอ็ม mt_mew มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ LINE Store ค่ะ ทุกคนคะ วันนี้เราอยู่กันใน เอฟ ที บี Sky ทุกคนคะ วันนี้เราอยู่กันใน All the Mods ten To the Sky ค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ มีของดีอะไรที่น่าใช้บ้างช่วงต้นเกม ท่อไปกับประแจสำคัญมาก ไว้ในการส่งไอเทมค่ะ นี่เลย ส่งก้อนหินจากนี่ปื้มขึ้นตามท่อไปด้านบนนี้ค่ะ หรือไม่ก็ส่งก้อนหินไปเข้าบ่อลาวานั่นเอง ท่อไปมีหลายแบบมากๆค่ะ ที่หมิวแนะนำให้ใช้คือจาก mod ไปแซดค่ะ เป็นอะไรที่แบบดีมากๆ craft ง่ายราคาถูกแถมใช้ง่ายค่ะ ท่อไปนี้ค่ะ craft มา ของดีอย่างที่สองช่วงต้นเกมนี่เลยค่ะ chest จาก mod โซฟิสโตเรจข้อดีของเขาคือความใหญ่ค่ะ เราสามารถอัพขึ้นให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆได้ นี่คือกล่องระดับทองค่ะ ใหญ่มากช่องใส่ไอเทมเยอะ ใส่อัปเกรด stack ค่ะ เขาก็จะ stack ได้สูงมากๆ นี่หนึ่งแถวค่ะ สามารถอัดสูงสุดได้ สองร้อยห้าสิบหก ชิ้นค่ะ เป็นอะไรที่แบบดีเลิศประเสริฐศรีต้นเกม อย่างที่สาม timer ค่ะ วงจร redstone แบบง่าย แค่วางปุ๊บก็ได้แบบวงจร redstone แล้ว พอเป็น auto แบบนี้คืออะไรคะ เราก็แค่วางไปค่ะ นี่มิวก็แค่รอวางอ่ะ ใช่ มันง่ายมากค่ะ เป็นของดี ไม่ต้องกดปุ่มแล้ว แร่ที่บดมาผ่าน hammer ต่อค่ะ คราวนี้เราก็จะได้เยอะขึ้น ใช่ ก็เอาไปเผาเลยจ้า มิวคิดว่ามิวมีเหล็กเพียงพอแล้วค่ะ พอมีเหล็กเพียงพอมิวจะเปลี่ยนตะแกรงร่อนให้กลายเป็นเวอร์ชั่นเหล็ก เพื่อเราจะร่อนแล้วเราจะได้ diamond นั่นเอง เอาละตัวเองใส่เข้าไปใส่เข้าไปค่ะ ตะแกรงขั้นเหล็กมาแล้วค่ะ ตรงนี้เลย เราจะได้ diamond ค่ะ โอเค ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมปึ๊บและจากนั้นเราก็ร่อนค่ะ ดี โอ้ย ไม่ได้เพชรเหรอนั่นไงเพชรมาแล้ว โอเคโอเค ตรงนั้นเป็นเพชรค่ะอู้ได้แร่มาเป็นเวอร์ชันนี้ค่ะ พวกแหล่งแร่ต่างๆ โอ้ เขาเอามาทำไมเอ่ย ไอ้เจ้าแร่พวกสีฟ้าๆสีเหลืองๆนี่ค่ะ ที่ต้องไปบดต่อถึงจะใช้งานได้น่ะ โอ้โหทรัพยากรเพียบค่ะ เอ้ยยอดเยี่ยมเลยปึ๊บฟึบฟึบฟึบ diamond emerald quest มาแล้วค่ะ สุดยอดสุดยอดมาก ได้เพชรมาอย่างแรกหมิวจะทำอะไรคะ กล่องนี้เลยค่ะ แล้วก็นี้ค่ะ Advanced Compact Upgrade เป็นสิ่งที่ต้องใช้เพชรในการ craft ค่ะ เอ้ย สิ่งที่เราจะจะทำคือเราก็จะใส่ฟิลเตอร์ไปค่ะ แล้วเราก็จะยัดลงไปในนั้น นั่นไงนั่นไง โอเค เริ่มอัดแล้ว เขาก็จะเป็นการ auto อัดแร่ให้เราค่ะ นี่เลย <laughs> พวกนี้ที่เราอนุญาตไปเนี่ยเห็นไหมถูกอัดเป็นบล็อกแล้วค่ะพอเป็นบล็อกก็พร้อมที่จะเอามา ใส่ตรงนี้ได้นั่นเอง เป็นอะไรที่ต้นเกมทำให้ชีวิตสบายขึ้นค่ะ แงบน้ำของเราอยู่ตรงนี้ค่ะหมิวตักน้ำมา แล้วมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในการ craft มากนี่เลย Water Tank ค่ะ สิ่งนี้เขาคืออะไร น้ำ infinity ค่ะ น้ำ infinity เวอร์ชันที่ใช้ท่อไปดูดได้นั่นเอง เขาว่าอย่างนั้นแหละ ซ้ายกับขวาค่ะ ก็เป็นน้ำ อืม มิววางท่อไปลงไปแล้วมิววางแทงตรงนี้ค่ะ จึ๊บเขาก็จะดู auto ดูดน้ำเข้าข้างบนแล้วเราจะทำอะไรได้ เอ้ย มีสิ่งที่เราต้องทำหมิวต้องการอะไรคะหมิวต้องการ clay ค่ะ อัปเกรดท่อไปอ่ะ ถ้าเราได้อัปเกรดท่อไปน้ำจะมาไวมาก แล้วเราก็จะได้ clay ไวมากๆ แต่แค่นี้ก็ดีแล้ว ชีวิตสบายได้ clay มาค่ะ เอาไปทำอะไรต่อไปเผาค่ะ เพราะมีสิ่งหนึ่งที่หมิวเห็นมาน่าสนใจมากๆปึ๊บ จะต่อค่ะ เอาดินเหนียวมาเยอะๆเลย เพราะเราจะเอาไปทำบางอย่าง โอเค แล้วก็ hammer ฮึบ เรียบร้อยค่ะ ดันมาเยอะขนาดนี้ก็ใส่ไปเลย เปลี่ยนเป็นดินเหนียวค่ะ แล้วตอนนี้หมิวกำลังเผาอยู่อ่าเผาเลยจ้า รึบเงียบอีกส่วนหนึ่งที่เราได้มาเปลี่ยนเป็นก้อนน้อยๆค่ะ ต้องเผาเช่นเดียวกัน ใส่เข้าไปจ้า ทุกคนคะได้มาแล้วค่ะ สิ่งนี้ botany pot กระถางปลูกพืชค่ะ เราอาจจะแค่ต้องวางกล่องแบบนี้หรือเปล่าเออไม่แน่ใส่เข้าไปค่ะ การปลูกพืชแบบอัตโนมัติ แต่ทำไมช้าจังเลย แต่ก่อนหนูจำได้ว่าเวลาเขาโตเขาจะโตแบบปื๊ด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 เลยค่ะ อ่า slow motion โอ้ยมัน slow จริงๆนะนั่นน่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะโตเต็มที่เมื่อไหร่คะ อ๋อโอเค เห็นแล้วค่ะ รู้แล้วรู้แล้ว เขาบอกว่าต้องมี hopper ค่ะ แล้วเราก็ craft รวมกันกับ hopper อืมแค่นั้นแหละค่ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ด้วยหนึ่งอัน เอ้ย หมูเกิด เอ้ยคือใส่รวมกับ hopper ค่ะ แค่นี้ก็น่าจะส่ง item ลงข้างล่างนี้ได้แล้วค่ะ ปลูกไปจ้า หา นี่เวอร์ชัน hopper คือเวอร์ชันอัปเกรดเหรอคะเนี่ยทำไมต้องมีจอบ หรือว่าเอาไปปลูกพืชได้คะโอ้พรวนดินได้ พรวนดินก็กลายเป็น farmland ถ้าเป็น farmland ก็แปลว่าปลูกพืชได้สินะ โอ้ น่าสนใจค่ะ มีกระถางที่ทำจากหินได้ด้วยค่ะ เจ้าสิ่งนี้ โอเค ใส่เข้าไป เวลาในการโตสองนาทีค่ะ โอเค อยู่ได้ทรัพยากรมาแล้ว นี่ไง ได้ทั้งคู่เลยค่ะ ซ้ายกับขวา แต่ว่า สองนาทีโตหนึ่งครั้ง <laughs> มันช้ามาก สุดๆค่ะ โอ้โห ช้าเกิน แล้วหมิวก็รู้ค่ะ ว่าไม่ต้องใช้กระถางจากเทอราคอตตาด้วยก็ได้นะ นี่ค่ะ กระถางเนี่ยทำจากก้อนหินนี่ค่ะ โอ้ก็ได้เหมือนกัน ทุกคนคะ ถ้าเขาช้าแล้วยังไงล่ะ เราก็ต้องเล่นที่ปริมาณค่ะ เอาไปแบบให้เยอะๆเลยค่ะ เน้นปริมาณ เน้นปริมาณ ข้างล่างใต้นี่หมิวใช้ท่อส่งในการส่งไอเทมออกค่ะ ชึบชึบชึบโอเค แล้วเราก็จะดึงท่อพวกนี้ค่ะ เข้าไปอยู่ในกล่องเก็บของของเราเลย ก็จะง่าย ช้าก็เน้นปริมาณเอา โอเค ยืนยันชัดเจนอย่างหนึ่งค่ะ คือถ้าเราปลูกต้นไม้เราไม่ต้องใส่จอบก็ได้ แต่ถ้าเราจะปลูกพืชเราต้องใส่จอบค่ะ เพราะว่านี่ไงเขาได้ผลผลิตนะ ใช่ โดยที่หมิวไม่ต้องใส่จอบ อ้อ ก็ถือว่าดีค่ะ ก็ถือว่าดี โอ้โห ระยะเวลากว่าจะโตสองนาที แต่ถ้าใส่จอบจะโตไวขึ้นไหมหมิวว่าไม่น่าจะเกี่ยว น่าจะเกี่ยวแค่ถ้าปลูกพวกพืช ก็น่าจะต้องใส่ แต่ถ้าไม่ปลูกพืชก็ไม่ต้องใส่ค่ะ นี่ไงเขาเก็บได้ ใช่ โอเค ได้ผลผลิตค่ะ ยอดเยี่ยมเลย อือหือ ถ้าได้อย่างนี้ก็ต่อสายมาเลยจ้า มิวจะ craft สิ่งนี้ก่อน ปุ๊บปุ๊บ ลงทุนเนี่ย มันคือการลงทุน stack อัปเกรด ระดับทอง ลงทุนมาก ใส่ลงไปในนี้ค่ะ ตอนแรกเราจุได้หนึ่งช่องคือสองร้อย stack แบบนี้คูณกันหนึ่งช่องคือหนึ่งพันค่ะ มีโต๊ะหนึ่งค่ะ ที่อยู่ในบ้านหลังนี้หมิวชอบมากเลย การแกะสลักค่ะ เจ้าสิ่งนี้เราใส่ของลงไปค่ะ เราสามารถแกะสลักได้ ซึ่งมันเปลี่ยนหน้าตาของบล็อกได้ แล้วเป็นอะไรที่แบบดูดีมากค่ะ เราก็คือเลือกไปเลยว่าอยากได้แบบไหน เราก็เลือกค่ะ แล้วเราก็กดสั่ง craft ทั้งหมด แค่นั้นค่ะ บล็อกในการปูพื้นปูผนังก็จะสวยขึ้นนั่นเองมิวจะเปลี่ยนตรงนี้เล็กน้อยนิดหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราไม่มีที่ดูดไอเทมระยะไกล ดังนั้นมิวจะใช้น้ำในการช่วยค่ะ นี่ไง ไอเทมก็จะไหลมากองกันอยู่ที่เดียว สิ่งนี้จะทำให้เราชีวิตเราง่ายขึ้นในช่วงต้นเกมค่ะ มิวไม่มีตัวดูดไอเทมระยะไกลค่ะ ก็เลยน่าจะต้องเลือกใช้วิธีนี้ก่อนในช่วงต้น มิว craft สิ่งนี้มาค่ะ เขาคือตลาดนั่นเอง วีด วีด เออ เออ ค้างเล็กน้อยค่ะ เอาล่ะ มิวมีตลาด มิวมี emerald มิวช้อปปิ้งได้ใช่ไหมมีไข่ spawn ให้ไหมลูกอุ้ย ไข่ spawn มา ถ้าไข่ spawn มา มิวบอกเลยค่ะ เอฟ ที บี อ่ะ ตอนที่มิวเล่น เอฟ ที บี อ่ะ เขาถอดไข่ spawn ออกช่วงกลางๆเกมใช่ไหม เพราะมัน โอ พี ดังนั้น ถ้าเราช้อปปิ้งอะไรได้ เราช้อปปิ้งไว้ก่อนก่อนที่จะอัปเดตค่ะ เพราะเราไม่แน่ใจว่า เอ ที เอ็ม จะถอดไข่ spawn ออกไหม <laughs> เนี่ย ไข่ spawn สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด ช้อปปิ้งไว้ให้หมดค่ะ ไว้ให้เยอะๆเลย รวย emerald เมื่อไหร่ช้อปปิ้งเมื่อนั้นค่ะ เอาล่ะ สิ่งที่มิวต้องการคือ seed ข้าวค่ะ อันนี้นั่นเอง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอามาลูก เราจะช้อปปิ้งเล็กน้อยค่ะ เขาบอกว่าคือ seed ข้าว แล้วหมิวก็จะเอาไปปลูกใน greenhouse ปลูกได้ใช่ไหมนี่ ได้ เอาละตัวเองแล้วก็ดึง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 เก็บค่ะ ดึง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 เก็บ ดึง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 เต้น แล้วก็เก็บ หมิวทำขวดน้ำมาค่ะ เราก็มาตักน้ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ๊ยเต็ม <laughs> พกของเต็มตัวเลย แล้วก็เอามาครับ เออ นี่ โอเค รวมกันเป็นสอง แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ใส่ขวดน้ำลงตรงกลาง เขาคืออะไรคะ slime ball ค่ะ เวอร์ชั่นข้าวนั่นเอง โอ้โห เป็นของที่ ที่ดี เป็นของที่ดีค่ะ craft โลดนี่คือการหา slime ball แบบพื้นฐานค่ะ ถ้าหมิวมี slime ball แบบนี้หมิวใส่รวมแบบนี้เลยได้ไหม นี่ sticky piston หมิวจะ craft อะไรบางอย่างได้ค่ะ craft สิ่งนี้ค่ะ pick up upgrade อัปเกรดกล่องให้สามารถที่จะดูดไอเทมเข้ากล่องได้ เอ้ย ดีมากค่ะ เอาล่ะเขาบอกว่าขาด redstone ลูก redstone หมดค่ะ ฟาร์มต่อ เอาล่ะ ได้ redstone มาแล้วค่ะ พร้อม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  นี่เลย Advanced Pick Up ค่ะ เอาล่ะ ของดีที่คุณคู่ควร ตัวนี้ทำให้เราดูดไอเทมได้ค่ะ ไม่มีแบ็คลิสต์เนาะแปลว่าดูดทุกอย่างค่ะ เอาละตัวเอง ระยะการดูดกี่บล็อก ตรงนั้นทำไมเจ้าไม่ดูดล่ะ นี่ไงทำงานแล้วนี่ เขาดูดหรือยังคะเขาดูดบ้างไหมอะ หรือไกลเกินไป เราต้องลองดูค่ะว่าหมิวจำระยะไม่ได้ เฮ้ย หรือมันไม่ทำงาน มันเคยมี มันเคยบั๊ก มันเคย มันเคยบั๊กที่ทำให้เกมพังได้ค่ะ แล้วไม่ทำงาน เอ้า เอ้าก็ โอ้โห ต้องชนค่ะ โอ้ ไม่เหมือนกระเป๋า กระเป๋าจะระยะไกล อันนี้คือต้องชนบล็อกสินะ โอ้ มิวจะวางตรงนี้ เอาล่ะ เอาไว้ส่งไอเทมออกค่ะ แล้วก็ทีนี้มันก็จะเป็นแบบอัตโนมัติแบบมินิมอล เล็กน้อยเล็กน้อยค่ะ ที่เราต้องพึ่งเรา ในการวางของในนี้ใช่ไหมอืม ไอเทมปึ๊บไหลเข้ากล่องได้ เอาล่ะ สบายค่ะ คือถ้ามิวใช้ hopper ที่เป็นตัวดูดไอเทมแบบปกติของ Minecraft มันจะช้า แล้วน่าจะดูดไม่ทัน แต่เวลาที่เป็นกล่องแบบนี้ดูดทันค่ะ เพราะเขาเข้ากล่องทันทีเลยนั่นเองยอดเยี่ยมค่ะ พอเข้ากล่องเสร็จยังไงต่อ auto อัดภายในกล่องค่ะ อันไหนที่ยังไม่ auto อัดหรือว่าได้แร่พิเศษมาเราก็ใส่ฟิลเตอร์เพิ่มได้ค่ะในนี้นั่นเองเอาล่ะ เก็บไปก่อนจ้า แล้วระหว่างนี้พอเราได้ของที่เยอะเพียงพอค่ะ เราก็ search ง่ายๆเลยใช่ไหม search คำว่าออ่า นี่ ตึ๊บตึ๊บหยิบออกมาค่ะ ที่อัดบล็อกทั้งหมด จืบอ่า แล้วเราก็รอเก็บไอเทมค่ะ ตรงนั้น แค่นั้นมันมันง่ายเนาะมันง่ายขึ้นแค่เรารอก็พอแล้วค่ะ อืม สบาย <laughs> สบาย ไม่ต้องกดด้วย ทุกคนคะนี่คือเตาเผาระดับเหล็กค่ะ ต้องบอกเลยว่าอันนี้น่ะนะ อัปเกรดสิคะรออะไรปรืบนี่เลยค่ะ ขึ้นเป็นระดับทอง กระจกซ้ายขวาแบบนี้ แล้วก็ใส่เพชรไปค่ะ ใช่ ระดับเพชรแปดสิบค่ะ cooking time แล้วก็ดัน emerald เหลือสี่สิบใช่แล้ว เตาเผาที่ดีกว่าเดิมค่ะ สิ่งที่หมิวใช้เยอะอะช่วงนี้ค่ะ แล้วมันเป็นสิ่งที่ซ่อมไม่ได้คือ hammer ค่ะ hammer เอาไว้ปั๊มแร่เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เราต้องการ hammer แบบนี้ค่ะ เพื่อแบนเบิ้ลแบน เพื่อเบิ้ลแร่อ่ะมิวเบิ้ลไปเลยค่ะ จากนั้นมิวก็ใส่ลงไปค่ะ มิวใส่ถ่านไปปรื้อความไวที่มากขึ้น เราก็จะเผาทรัพยากรได้เร็วขึ้นค่ะ มี emerald มา ก็น่าจะซื้ออ้อยได้ ไม่ ไม่มีอ้อย <laughs> หมิวอยากได้อ้อยค่ะ เพราะหมิวต้องการกระดาษ โอ้โห Wandering Trader เท่านั้น ไม่ก็ร่อนดิน โอเค ร่อนดินค่ะ เขาบอกเราวิธีหาดินต้นเกมค่ะ ก็คือการเอาพืชผักค่ะ มาใส่ค่ะ มาใส่ในถังบาเรล หมักให้ได้เป็นดินค่ะ แต่เนี้ย หมิวมีสองร้อย หมิวหมักด้วยบาเรล Minecraft ค่ะ เราต้องหมักด้วยบาเรลของ mod เขาค่ะ แล้วเราก็น่าจะได้เป็นดิน เออ เอาละตัวเอง อ่ะ เขาก็จะใส่ไปเรื่อยๆค่ะ โอเค ต้องรอตั้งแป๊บหนึ่ง แล้วหมิวก็จะได้ดินมา เราจะต้องเอาดินไปหา sugar cane ไปเลาะหลังบ้านดีกว่า <laughs> ตรงนี้ค่ะ อยากได้ดินใช่ไหม ขอเลาะก่อนแล้วกันลูก นี่ ข้างหลังนี้เลยค่ะ ไหนดูซิ โอเค เลาะได้ เลาะได้ ตอนแรกนึกว่าจะผลิตดินได้ไว แต่ดินผลิตช้ามาก หนูเลาะมาแล้วค่ะ แล้วก็ร่อนหา sugar cane เลยค่ะ เออ น่าจะได้แล้วแหละ หน้าตาฟรึบ ข้างในดูซิ โอ้ ได้ไม้ไผ่ด้วย แล้วก็ sugar cane มาแล้วจ้า ยอดเยี่ยมค่ะ sugar cane นี่ลงตรงนี้เลยค่ะ สามต้นพอแล้ว เราดึบๆได้ ดึบ ไม่โต <laughs> โตค่ะ โตแต่ใช้เวลา ดึบได้ค่ะ ดึบได้ ดึบไป เอามาล่ะ มิวคราฟเป็นกระดาษ มิวจะทำอะไร มิวจะทำ Factory Upgrade ค่ะ บังคับให้เจ้าเตานี้ไม่กินเชื้อเพลิง แต่ใช้ไฟฟ้าแทน เอาละค่ะ ได้เวลาแล้ว ใส่อัปเกรดลงไปค่ะ กลายเป็นโรงงานซะดีๆ แล้วก็เร่ง speed แต่กินพลังงานมากขึ้นหนึ่งเท่าตัวค่ะ คราวนี้มิวจะดึงไฟฟ้าจากตรงนี้ ใช่ นี่คือ auto ไฟฟ้าของเราแล้วค่ะ ดึงเข้ามาแทนเชื้อเพลิงเลย ใช่ เราไม่ เราไม่ต้องใช้ถ่านละ แล้วมิวก็ปรับส่งออกไฟฟ้าค่ะ ด้านบน ปรับตั้งค่าตรงนี้ด้วย ไฟฟ้า ด้านบน output ค่ะ อืม แค่นี้ ไฟฟ้ามาแล้วค่ะ เราก็เผาไอเทมได้สินะ ใช่ ทองแดงนี้คงไม่ต้องเบิ้ล อ่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ <laughs> speed ไฟฟ้าก็หมดแน่นอน แต่ใดๆก็ตามเผาไวขึ้นค่ะ แถมเผาพร้อมกัน หก ไอเทมด้วย ยอดเยี่ยมเลย ในเมื่อไม่ทันใส่อัปเกรดดีกว่าค่ะ ขึ้นไปค่ะ ระดับทอง ตอนแรกเราจะส่งไฟฟ้าเท่าไหร่คะ สองร้อย ใส่อัปเกรดไปส่งได้ทีละ แปดพัน ค่ะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราผลิตไฟฟ้าทันไหมแค่นั้นค่ะ อืม เอาล่ะ ไฟฟ้ามาเร็วมาก เอ้ย แต่ speed ได้แล้วจ้า เงียบก็จะไวขึ้นค่ะ เผารัวๆ เอาล่ะ combo อุปกรณ์เพื่อการใช้งานค่ะ ครับ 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 ต้นเกมมันต้องสิ่งนี้แหละ นี่ มาแล้วค่ะ แฟกเตอร์ เอ้ย เอาสบายก็ต้องสิ่งนี้ค่ะ เอาล่ะค่ะ รับรางวัลกันเถอะ จัดไปค่ะ โอ้โห รับทีก็ล้นทีแล้วนะ <laughs> ได้อะไรมาคะเนี่ย อุ้ย อัปเกรด อุ้ย บล็อกตกแต่ง โอ้โห ถือว่าดี ถือว่าดีค่ะ ใส่เข้าไป มีอะไรแปลกๆไหมเอ่ย นี่อะไรเอ่ย โอ้ อัปเกรด ตัวนี้จะทำให้เราวางบล็อกในกลางอากาศได้ค่ะ โอ้ ขอบใจจ้า Silver Gold อ๋อ อัปเกรดเตาเผาค่ะ อันนี้ เปลี่ยน level building wand ดีกว่าค่ะ ขยับและ diamond เอาล่ะ พังยากขึ้นใช้ได้นานขึ้นค่ะ แล้วก็ซ่อมได้เดาว่าซ่อมด้วย diamond ก็ได้ค่ะ หมิวจะทำอย่างหนึ่ง สิ่งต้นเกมที่หมิวอยากได้มากๆ เอาล่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ด้วยสิ่งที่เรามีแล้วก็ bone meal ที่ฟาร์มไว้ อ่ะ ได้เวลาแล้ว ครับรวมกันค่ะ เราจะทำเครื่องปั้นดินเผา เราจะผลิตลาวาเพิ่มนั่นเอง เอาแบบเยอะๆไปเลยจ้า อืมจำเป็นต้นเกมค่ะ ของพวกนี้น่ะ นี่ถังสามสิบถัง เอาสิ เอาเลย เอาเลย ใส่เข้าไปจ้า ก้อนหินที่หมิวมีหมิวจะปูพื้นตรงนี้เพิ่มค่ะ เราไปเลือกเลยลวดลายไหนที่ชอบ เราเอาลวดลายนั้นค่ะ ใส่เข้าไปหมิวชอบสีนี่อ่ะหมิวจะเอาตัวนี้ อืม อุ้ยหมูหลายตัว ไม่เป็นไรลูก เราซื้อไข่ spawn ได้ละ เราไม่มีปัญหา จืบจืบขยายพื้นที่เกาะค่ะ โอ้โห โซลาวานในการหลอม rate ร้อยยี่สิบค่ะ โอ้โห สุดยอดมาก ที่เหลือถ้าเร็วที่สุดก็คือไฟที่ผ่านการจุดค่ะ จะได้ rate ห้าโอ้โห อันนี้ superheating rate หกสิบค่ะ เฮ้ย เหมือนทำไม่ยากอะเหมือนทำไม่ยาก เดี๋ยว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 เรามีเรามีเรามีที่ได้รับรางวัลฟรีมาอยู่ไอ้ casing ตัวเนี้ยอ่าน่าสนใจค่ะ ลองดูสิ เขาทำงานได้เลยไหม หรือเขาต้องใส่อะไรเพิ่มอยู่ไม่แน่ใจ วางลงไปค่ะ superheating Rate หกสิบโอ้โห อันนี้ rate สามนี่ rate หกสิบตอนแรกหมิว craft มาอย่างเยอะ แล้วหมิวก็คิดไปคิดมา เอ้ย ถ้าอย่างนั้น ไม่ใช่อันเดียวมันจะได้ลาวาเยอะเลยเหรอคะ พึบพึบขึ้นทีละหกสิบค่ะ โอ้ยอย่างดี superheating อันนี้ดีมากหมิวจะทำตรงนี้ค่ะ อย่างแรกเราจะใส่หินลงไป แล้วจากนั้นเราก็หลอมด้วยลาวากับ superheating ที่เรามีสองตัวค่ะ เราก็จะได้เป็นก้อนหินมาใช้ใช่ไหมจากนั้นเราก็ส่งลาวาออกมามาที่เจ้าเครื่องนี้ค่ะ ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากลาวา แค่นี้แหละต้นเกมหมิวว่าโอเคแล้ว คือแบบ เริ่มต้นที่สามสิบถังที่ลาวา แต่ทีนี้มีบางอย่างจากลาวาที่หมิวต้องการด้วยค่ะ นอกจากไฟฟ้าน่ะ เดี๋ยวเราจะไปหากันเลยค่ะ เอาละค่ะ superheating ที่เรามีสองอัน วางลงไปค่ะหุยถ้าได้ทุกตัวเป็น superheating นี่นี่เร็วมากเลยนะหกสิบค่ะ โอ้โห ดูสิ การลดของก้อนหินค่ะ อย่างไว ที่เหลือมิวจะวางเป็นลาวาค่ะ นี่ซอกนี้ ลาวาไหลก็นับสามเหรอเนี่ย โอ้ ดีค่ะ rate สามค่ะ คือลาวา เอาล่ะ ก็แปลว่าใช้ลาวาไม่กี่ถังค่ะ เพราะ rate เท่ากันปกติลาวาหลาย rate จะต่ำกว่าค่ะ แทงเก็บลาวาตรงนี้ เอ้ย เอาเลยลูก เราต้องการลาวาอีกจำนวนหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ ลาวาใส่ในถังบาเรลใส่เข้าไปแบบนี้ End stone มาแล้วค่ะ สุดยอดเลย นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการค่ะ End stone หมิวเอามาเคาะผ่านค้อนค่ะ นิดนึงแล้วหมิวก็เอาไปร่อนหมิวจะได้บางอย่างที่เป็นของ The End ค่ะ จืบจะได้ไหมนะ ไม่ได้ แปลว่าต้องเยอะกว่านี้ค่ะ เยอะกว่านี้วางกล่องไปเลย แล้วหมิวก็ใส่ glowstone dust ลงไปค่ะหมิวมีอยู่ร้อยยี่สิบแปดเอาล่ะ คราวนี้เราก็น่าจะได้ end stone เรื่อยๆค่ะ หรือหมิวก็วางเหมือนเดิมแล้วหมิวก็ hammer ค่ะหนึ่งครั้ง แล้วหมิวก็ไปร่อน จะได้ไหมนะ เอ้ย ender pearl มาแล้ว นี่แหละที่อยากได้ ลงทุน emerald นิดนึงค่ะ ซื้ออะไรก็ได้ที่ได้หนังสัตว์ค่ะหมิวว่าหมาให้หนังสัตว์ดีนะ โอ้ให้ diamond diamond เออ ถ้า diamond ก็สบายค่ะ เราก็มี diamond อยู่แล้ว ดังนั้น diamond ไปเลยค่ะ ซื้อไข่ spawn มาโลด โอเค ไข่ spawn มาค่ะ จึ๊บ โอ้โห ไม่มี fortune นะเนาะ ก็ต้องได้แค่หนึ่งแล้วค่ะ จัดไป จัดไปต่อเออได้สี่ กระเป๋ามาเลยค่ะ มีกระเป๋า มี ender pearl มีแครอททองคำ มีแตงโมทองคำ เอ้ย มาแน่ มาแน่ ครับค่ะ Feeding Upgrade โอ้โห ไม่ว่าจะเล่นสกายบล็อกหรือเล่นโลกไหนอะไรยังไง ถ้าขึ้นชื่อว่า Minecraft Mod ค่ะ แล้วมีเจ้าสิ่งนี้มาให้อ่ะ ยังไงหมิวแบกกระเป๋าแน่นอนค่ะ เอ้ย กระเป๋าเราเอาไว้ทำอะไรคะเอ้ยใส่ Feeding Upgrade ยังไงล่ะ ก็เงียบเงียบ auto นั่นเองค่ะ เอ้ย มันเป็นอะไรที่ดีมาก ตั้งค่าค่ะ กินทันทีที่เราเริ่มหิว อ่า อนุญาตแครอททองคำค่ะ แล้วก็พอ เลือดเราลดเมื่อไหร่เราก็ feed ทันทีค่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่หมิวต้องการหมิวจะใส่แครอทก่อนในช่วงต้น <laughs> ไว้รวยมากๆ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นแครอททองคำค่ะ เออ นั่นแหละเขาจะ feed แบบเงีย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 บทันทีเลย <laughs> หมิวชอบมากหมิวชอบมาก เราก็แค่มาดึงค่ะ ตรงนี้ อืม แล้วเอาแครอทใส่เข้าไปในกระเป๋าหมิวก็จะหมดปัญหาเรื่องอาหารพอหมิวหมดปัญหาเรื่องอาหารหมิวก็จะโฟกัสการทำทุกสิ่งทุกอย่างของสกายบล็อกได้แบบดียิ่งขึ้นค่ะ เออ ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ไง ไม่ต้องเช็คหลอดอาหารของตัวเอง ชีวิตนี้มันจะดีมากๆเลยค่ะ ใส่เข้าไปจ้า เอ้ย แค่นี้เลยค่ะ สบาย ทุกคนคะคิดดู armor ไม่มีเกราะไม่ใส่ แต่สิ่งที่หมิวเอาก่อน กระเป๋านะ เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆค่ะ เริ่มต้นสกายบล็อกมันต้องมีสิ่งเหล่านี้ค่ะ ทีนี้เกาะเราก็พัฒนาขึ้นนิดนึง มีความสบายขึ้นอีกหน่อยค่ะ ลาวามาและทรัพยากรมาและแร่มาและยังเหลืออะไรยังเหลือความอัตโนมัติค่ะ สิ่งที่ต้องมีนั่นเอง ถ้ามีทุกอย่างครบทีนี้เราก็จะ grinding กันได้แบบไวแน่นอนค่ะเฮ้ย เป็นอะไรที่ดีแน่ๆค่ะ อันนี้อะไร พลังงานเต็มเลย พอเพิ่มลาวามา การเผาของก็จะง่ายขึ้นค่ะ ทุกคนคะใน All the Mods ten to the Sky part นี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ